1 2 3สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับและตอนนี้เราอยู่กันในวิธีการแลก costume พิเศษและอุปกรณ์EP 17.2 บวก off ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการแลก costume พิเศษกันก่อนสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จ่ายแพ็กเกจ สำหรับกล่อง booster special เนาะ เมื่อเพื่อนๆ210เนี่ยเพื่อนๆจะได้มา1ใบนะครับนี่นะเป็นใบแรก costume เนาะส่วนสำหรับสายที่ไม่ยอมจ่ายมาละกอหรือว่าเป็นสายฟรีเนี่ยก็จะได้ใบนี้นะครับผมตอนเลเวล230นั่นเองนะครับ เอาเดี๋ยวผมแก้ costume นิดนึง โอเคเมื่อเพื่อนๆได้ใบมาแล้วนะครับผมก็คุยกับ NPC แมวตัวนี้นะผมอยู่ร้างพรเนาะก็สำหรับใครที่มาจากอิสูแล้วนะครับผมมาล้างพรตรงนี้แล้วไม่เจอ NPC พวกนี้นะครับวิธีแก้ไขนะครับคือเดินเข้าไปในพรก่อนแล้วเดินออกมาเนาะแล้วก็จะเจอ NPC นั่นเองนะครับผมกับน้องแมวที่ชื่อว่า Booster Ticket Shop นะครับผมคุยกับน้องนะครับ เราเลือกหัวข้อนี้เลย costume Booster Pick นะครับผม2024นะครับ ก็สามารถเลือกได้ตามนี้เลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมว่าจะแลกปีกอันนี้เนาะเพื่อนๆก็สามารถแลกปีกกันได้เลยนะครับแล้วก็เมื่อเพื่อนๆแลกปีกอันนี้แล้วนะครับหรือว่าน้อง จิ้งจอกสีชมพูสุดแสนจะน่ารักนะครับผมหรือว่าหมวกอย่างคลาสสิกเลยอย่างหมวก ฟางเนี่ยก็สามารถเลือกกันได้เลยนะครับผมเมื่อเพื่อนๆเลือกไปแล้วเนี่ยหมวกพวกนี้นะครับสามารถเอาไป off booster ได้นะครับผมเนี่ยที่ตัวนี้นะครับมา off กับน้องแมวได้เนาะโดยใช้เหรียญ booster coin ในการ off นั่นเองนะครับเหรียญแบบนี้ นี่ เหรียญแบบนี้มา off ได้เลยนะครับผมสำหรับ การเลือก costume เนาะโอเคก็เพื่อนๆก็มาเลือกกันได้นะผมชอบอันไหนอยากได้อันไหนก็มาเลือกกันได้เลยนะครับทีนี้ถัดมานะครับผมจะเป็นการแลกเสื้อ ผู้ผิด การแลกอุปกรณ์ automatic นะครับผม EP 17.2 นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการแลกนะครับผมมีเงื่อนไขสุดแสนจะสำคัญนะครับก็คือเพื่อนๆต้องจ่ายบาละกอ30 ลูกเนาะก็คือ Special Pack นะครับ210 แล้วก็ Special Pack นะครับผม220 นะครับ ถึงจะสามารถได้ใบนี้มาเนาะเมื่อเพื่อนๆได้ใบมานะครับเพื่อนๆสามารถเลือกซ้ำได้นะ คืออันเนี้ยมันมีอยู่5ใบมันจะเป็นเสื้อ มัฟรองเท้าประดับซ้ายประดับขวาใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ประดับซ้ายประดับขวาเนาะ ทีนี้ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเลือกล็อกอย่างนั้นนะเพื่อนๆเลือกซ้ำได้ด้วยไม่จำเป็นจะต้องเลือกแบบว่า ตามนั้นเท่านั้นนะครับผมเพื่อนๆจะแบบว่า เลือกเป็นเสื้อ2ตัวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะก็วิธีการแรกนะครับผมก็คุยกับน้องแมวเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเลือกตรงนี้ครับผม Automatic Equipment เนาะ ซึ่งเราเนี่ยเป็นสายกายภาพเนาะก็ต้องจำเป็นจะต้องเลือกเสื้อตัวนี้มาเนี่ยนะครับนี่นะ ก็คือเราต้องการเสื้อตัวนี้1ตัวเนาะแรกมานะครับ ทีนี้นะครับผมถัดมานั่นก็คือวิธีการออฟเนาะวิธีการออฟนะครับผมก็คือมาที่ NPC น้องแมวตัวนี้นั่นเองนะครับเมื่อเพื่อนๆมีเสื้อแล้วนะครับแล้วก็จะใช้ booster coin ในการ ออฟนะครับเดี๋ยวเราจะมีแลกการตีบวกกล่อง 11 ให้ด้วยนะอ่ะอย่างแรกเลยนะครับผมเราคุยกันที่ น้องแมว Enchant กันก่อนนะครับน้องแมว Enchant นะผมเขาก็จะมีให้เลือกนั้นระหว่าง 17.1 กับ 17.2 เนาะซึ่งเราจะเลือก 17.2 แล้วกันนะครับ ก็ต้อง 17.2 สิ <laughs> โอเค อ่ะเราต้องใส่เสื้อด้วยแฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมใส่เสื้อแป๊บนะครับ ทีนี้นะผมมันจะมีให้เลือกสล็อต4 3 2 เนาะก็คือ เป็นสล็อตแรกสล็อตที่2สล็อตที่3เนาะสล็อตเนี้ยจะอยู่ใกล้กับการ์ดนั่นเองนะสมมติว่าสล็อตที่1นะครับผมก็คือสล็อตที่4เนี่ย มันมีอะไรให้เราออฟบ้าง ที่ออฟมีเนี่ยก็คือตามที่เขาบอกในเว็บเลยเนาะก็คือแบบทั่วไปแล้วก็ skill นั่นเองนะครับ นี่นะมี power force นะแต่ไม่ค่อยแนะนำให้ออฟเท่าไหร่เนาะก็มีอะไรบ้างกันเนี่ย Draconic Brave Wave Break อะไรกันไปเนาะ แต่ว่าออฟที่เราจะออฟนะครับผมชื่อว่า หาก่อน Beat Shooting นะครับ ซึ่ง Beat Shooting เนี่ยจะเพิ่ม Critical Damage เนาะคือตัวละครที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือสาย Savage Impact เนาะ ออฟที่ผมจะเลือกออฟนะครับผมก็คือBeat Shooting แล้วก็ ATK ATK เนาะจึงเราจะเลือก Beat Shooting กันนะครับ ซึ่ง Beat Shooting เนี่ยมันจะเพิ่ม Critical Damage นั่นเองนะครับ ผมเลยว่าจะเลือกเป็น Beat Shooting อาจจะเลือก Beat Shooting กันนะครับ นี่นะ มันก็จะบอกว่า Beat Shooting เนี่ยทำอะไรได้ สิ่งที่ผมต้องการอันนี้นะครับผมก็คือเนี่ย Critical Damage 10% แล้วก็ได้อีก ตรงนี้อีก 5% ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ประมาณ 15% 1 เม็ดนะครับผมได้ 15% เนาะสำหรับ Critical Damage นะครับ ซึ่งเราก็จะเลือกทำการ Enchant เอา เดี๋ยวก่อนนะ ได้ยัง เอ๊ะทำไมไม่ได้ เดี๋ยวคุยใหม่ เราเลือกใหม่นะครับ Beat Shooting Beat Shooting Beat Shooting ปึ๊บ โอเค จะมีค่าใช้จ่าย โอ้ เพื่อนๆทุกคนครับ ต้องใช้ตั๋วบาร์มิลด้วยนะครับผม แล้วก็ booster coin 30 เนาะจะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งในตัวผมเนี่ยไม่มีบาร์มิล ticket เนาะ เดี๋ยวเราไปหาบาร์มิล ticket กันด้วยครับ อุ้ยแล้วบาร์มิล ticket ราคาขึ้นไหมครับเนี่ย ในคลังผมมีไม่ได้ บาร์มิล booster ticket นะครับ เดี๋ยวไปดูในคลังก่อนให้ตายเถอะ ถ้าไม่มีนี่หน้าแห้งเลยนะ บาร์มิล ticket นะครับ มีอยู่นะ โอ้ โชคดีไปนะครับ ที่พอมีก้นคลังอยู่บ้างนะครับ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราออกมาออฟกันใหม่นะครับ สำหรับช่องแรกนะครับผมเลือกเป็น Beat Shooting เนาะ โอเค ปื๊ดเลือกลงมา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  โอเค นี่นะครับ Beat Shooting เนาะ แล้วก็จะทำการ enchant กิ้งกิ้ง อ่ะ โอเค เราก็จะได้สิ่งนี้มานั่นเองนะครับ เสื้อ automatic ที่ออฟ Beat Shooting นะครับ อ่ะ โอเค ออฟช่องถัดไปนะผมที่เราจะทำการออฟกันเนาะ ก็คือ ATK Power นั่นเองนะครับ ไป เรามาเลือก ATK Power นะครับ นี่นะครับผม Attack Power เนาะ โอเค อ่ะฮะ เมื่อกี้เราไม่ได้ดูเลยว่าใช้ อันนี้กี่อันนะครับ ให้ตายเถอะ <laughs> อ่ะ เรามาดูออฟสุดท้ายนะครับ ออฟสุดท้ายเนี่ยผมกำลังชั่งใจอยู่นะเพื่อนๆทุกคนครับ ระหว่าง Attacker Force นะครับ กับ Attack Power โอเค เราเสียมาเมล ticket 25 ทุกอันนะครับ 25 ทุกอันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าAttack Power ให้อะไรเรานะครับ จะให้ ATK 5% เนาะ แล้วก็ ATK หน่วยเนี่ย 75 หน่วย แล้วก็ตีใกล้เนี่ย 5% เพราะว่าเขาให้กล่องบวก 11 เรามาเนาะ โอเค แล้วถ้าสมมติเป็น Attack Power อ่ะ พูดผิด แล้วถ้าเป็น Attack Force ล่ะ ถ้าเป็น Attack Force อ่ะ เรามาดูกันว่าอันไหนจะดีกว่ากันนะครับ ซึ่งแน่นอนนะ ก่อนที่เพื่อนๆมาออฟเนี่ย เข้าไปเว็บคำนวณของคุณอภิสิทธิ์คำยาเนี่ย ก็ได้นะครับผม Attack Force นะครับ ใช้ ตั๋วบาร์มิล 25 เท่ากันนะครับ Attack Force นะครับ จะได้ ATK 20 หน่วย ซึ่งน้อยกว่าเมื่อกี้เนาะ แต่ได้ตีไกลตรงนี้นะผม 10% ซึ่งได้ตีไกลเยอะกว่านะครับ แล้วก็ได้ damage ขนาดเนาะ แต่ทีนี้สมมติว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีส่วนตาที่ดีเนาะ สมมติว่าเป็นอย่างตาเนี่ย เราจะได้ ATK หน่วยมาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ย กรณีถ้ามีตาคาราสุเนี่ย ผมเชียร์ว่าเป็น Attack Force แต่ว่าถ้าไม่มีตาคาราสุ ใช้พวกแบบว่าตาอีกาอะไรพวกเนี้ย ผมก็จะเชียร์ว่า Attack Power ภาษีดีกว่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำไปที่ Attack Force แล้วกันเนาะ แบบนี้นี่นะครับผมทำการ Enchant ปึ๊บ อ่ะทีนี้เราได้เสื้อนะผมอย่างออฟอย่างที่เราต้องการไว้แล้วนะครับ จริงๆผมไม่ต้องการอันนี้นะ ผมต้องการเปลี่ยนอันนี้เป็น Attack Power นะ แต่ว่าออฟมันค่อนข้างจะบังคับเรานิดหนึ่งนะว่าช่องแรกเนี่ยจะเป็นต้องออฟ skill เนาะ ทีนี้ เราได้เสื้อมาแล้วนะครับ ออฟอย่างที่เราไม่ได้ต้องการเนาะ แต่มันก็ต้องออฟอย่างนี้นะครับคำถามคือแล้วบวก11ทำไงล่ะ เราไปดูกันที่แมวก่อน เราไปดูกันที่แมวก่อนนะครับว่าน้องแมวเนี่ยมีขายให้เราไหมนะครับ เราไปดูที่ Automatic Equipment ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาไว้ตีบวกครับ เสื้อ ซึ่งเพื่อนๆจะต้องเสีย booster coin 100 อันนะครับ ซื้อมา ซื้อปุ๊บ แล้วก็ตีบวก แบบนี้ make เรียบร้อยครับผม ผมก็จะได้เสื้อ automatic นะครับผมบวก 11 มาแล้วนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ แน่นอนเนาะเพื่อนๆหลายๆคนนะสนใจกันมากๆเลยนะครับผม ขออนุญาตพูดเพิ่มเติมในส่วนของ booster นิดหนึ่งนะครับ booster costume เนาะก็คือ booster costume เนี่ยจะสามารถออฟได้ ใส่คลังได้ไหมใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับ พอดีว่าผมเนี่ยมีในใจไว้แล้ว เลือกนะครับ ที่ Booster Shop นะครับ แล้วก็เลือก costume pick นะครับ ซึ่งอันที่ผมจะเลือกมาคืออันนี้นะครับ ไปให้ตัว Archmage ผม นะครับ แล้วก็จะออฟทันทีเลยนะครับ ส่วน garment เนาะ อ๋อเราต้องใส่ก่อน ขอโทษทีครับ แต่เราสามารถมาออฟทับเรื่อยๆได้นะครับผม สมมติว่าเพื่อนๆแบบว่าไม่ชอบอันนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เราก็จะเลือกอันที่เราต้องการเนาะ นั่นคือ Warlock Stone 2นั่นเองนะครับเลือก Warlock Stone 2 นะครับ โอเค เราจะได้ออฟ เราจะได้ costume Big Ribbon Mantle มานะครับผม แล้วก็ออฟWarlock Stone 2 ทีนี้ คำถามใส่คลังได้หรือไม่ อันนี้ผมคิดว่าหลายคนสนใจกันตรงนี้ค่อนข้างเยอะเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับ อันแรกเลยก็คือเราจะลอง costume Angel Bubble กันก่อน อันนี้ ทุกคนจะได้จากกล่อง 110 ส่วนอันนี้ 170 เนาะเรามาใส่คลังกันดูนะครับ ทั้ง2ชิ้นนี้จะไม่สามารถใส่คลังได้เนาะ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ ทีนี้ถ้าสมมติเป็นแบบเลือกล่ะ จะใส่คลังได้ไหมนะครับ 1 2 3 ใส่คลังได้ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมหากที่ชอบคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ จะทำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับกิจคลาส